ไหวไหมนะคนเดียว โอ้ได้อยู่นะครับ ต้องแทงออกไปด้วยก่อนนะครับ มันมันมัน กลับด้านครับ กลับด้านอยู่ที่กลับด้านเลย
เอาขึ้นมาข้างแดงช่วยกันคิดเถอะ จะเอาไหม จะเอาไหม
ผู้ป่วยหมดสติประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบหนึ่ง แยกแปดรพที่ห้ารพ ราชวิถี แล้วประชาราษฎร์บำเพ็ญเลี้ยวซ้ายแยกห้วยขวางเลี้ยวขวาแยกพระรามเก้าพระรามเก้าตลอดสาย
สิบ หนึ่งเอผู้หญิงหนึ่งรายวัติรถพิพาทราชวิถีแจ้ง อี อาร์ ราชวิถีโค้ดเอโค้ดเอ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะพี่
โครงการสองสอง ผู้ป่วยหมดสติประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบหนึ่งแยกแปดช่วงนี้ถึงรอพอราชวิถีเรียบร้อย
สองจอหนึ่งวสี่วิภาวดี